สวัสดีค่ะ เอานั่งดีๆสิโอ้ไม่เรียบร้อยเลยเร็วๆ เห็นกะปิเร็วๆ เอออ่ะนั่งเรียบร้อยเร็วๆเข้า เออ อ่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่มาอ่านหนังสือดูพี่อ่านหนังสือนะจ๊ะเดี๋ยวมันก็ช่วยนะจ๊ะ
อ้าว ไหนว่าจะมาท่อง ABC ไง ท่องไหมคะ
นี่
อ่ะท่องไหมคะอ่ะท่อง ABC ดิ
A B C D E F I O P Q R S T U V W X Y N T O P C D E F G H I J K L M แม่ยายเจ็บอ่ะ
จบยัง
จัง
อ่ะต่อ
แม่ยายเจ็บอ่ะ
เออ เจ็บแล้วไปทำเขาทำไมเรา
A B C D E F I O P Q R S T U V W X Y N Z O B C D E F G H I J K L M สุดแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ เพลงอะไรต่อ เพลงเป็ดได้ไหม
ได้
อันไหน
กาบกาบกาบเป็ดเป็ดน้ำในคลองตาที่ยังไม่มองห้อยอาบาบู กาบกาบกาบ เป็ดเป็ดเป็ดน้ำในคลอง ตาที่ยังไม่มองห้อยอาบาบู จบแล้วครับ
จบแล้วครับ
แม่ไม่ต้องอ่ะ
ทำไมคะ
มันจะเขียนต่อ
เอาจะเขียนหนังสือเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใส่ตัวให้ยาหน่อย
ถ่ายอะไรนะ
ใส่ลูก
โอ้ยนั่งดีๆสิลูก <laughs> อ่ะหนูจะเขียน อ๋อ อัญญาเขาจะเขียนหนังสือต่อ ช่วงนี้เขากำลังเห่อใช่ไหมคะ
อะ
เออ กำลังเห่อ
อะ
กำลังลากเส้นเป็น
นี่ ค่ะ
อะไรคะ
นี่
อะไรล่ะ ตัวอะไรล่ะ หนูเขียนตัวอะไร
คุณเฉวยคะ
ใช่ หนูเขียนตัวอะไร
เขียน
ไหน หนูเขียนตัวอะไร
ตัว
ไหนเขียนตัวอะไร นี่ตัวอะไร
ดูดี
ตัววี เก่งมาก เอา
เฮ้
ไหน
เฮ้
เฮ้ยเฮด อ่ะ ตัวอะไรอีก ตัวอะไร
อัญญาไม่รู้
เอาไม่รู้เหรอ
ไม่รู
อ่ะตัวนี้ล่ะ
้ E
เก่งมากอันนี้ F
F
อันนี้ล่ะ
ไม่มันเหมือนอันนี้เลย
เนี่ยมันตัวนี้ตัวอะไรล่ะ
I
เอ๊ะเก่งมาก ใช่ไหนไอใหม่ด้วย <laughs> โอ๊ยทำดีๆไม่เอาไม่เอาไม่ทำอย่างนี้ เฮ้ย นอนกันเนาะนอนกลางวันได้แล้วนะคะ ฮะ หนูจะทำอะไรต่อล่ะ
จะเขียนหนังสือ
เขียนหนังสือเอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนสิ บ๊ายบายอัญญาจะเขียนหนังสือแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปเขียนหนังสือเหมือนอัญญานะ โอ้